ไปคิดได้วันนี้จะเว้นบายแล้วล่ะไปหาแนวอยู่แนวกินมากินข้าวท้องไปหาพี่แห
ศึกษาห้องสิพ่อ
ว้าศึกษาเขานี่ลูกหลาเอ้ยสิไปหาใส่หมองอื่นมันบ่มีหมองไปหาแล้วซุมื้อนี่
ศึกษาผลเนาะพ่อเนาะ
เออศึกษาบนลูกหลาไป
กระสันพ่อพาลูกข้าวเด้อ
เออไปไปพอก็จะซ่อมมีแห้งสายอยู่นี่ละ
ลูกผมตึกแหกัน ไปทางไหนพ่อ
เอาไปนิดไป ไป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 
พ่อ
โอ้ปลาคอตัวใหญ่ตัวนี้แม่
ตัวใหญ่พ่อพ่อ
โอ้โหใหญ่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 ไปบักละไปต้มไปแกง
ต้มสมเนาะพ่อเนาะ
ต้มส้มต้มส้ม
คักเลย
แบบนี้แหละพวกกูจะได้กิน ใส่ปลาคอใหญ่กับหัวปลาคอใหญ่วันนี้แหละ มันคือใหญ่ครับเนาะบัดนี้เนาะ
อ๋อพ่อ แล้วเราเด้อมาถึง
แล้วสิเทศ
มาพอมาแล้วแล้ว
จกต้องหัวกับใส่พ่อไก่ดอกเทศ
อ่ะแม่กินอยู่หั่นแล้วเด้อพ่อลูกงมไปแล้วล่ะลูกไปเกี่ยวเขากัน
เราสิไปหากินเองดอก โอ้ ต้มปลาหัวใส่ปลาตัวนี้ไหม แซ่บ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  มันมีเคยดีมันเป็นจังซี่ตัวนี่เนาะ มันหักพอเฒ่ามันอยู่ตัวนี้แหม แบบจิตดีดีดี มันกินมันก็เฮ็ดแซ่บเว้ย แบบนี้ มื้อนี้ก็สวยแล้วล่ะบัดนี้ เขาบ่พอไปกินเขาขึ้นไปเจียวซิ
ให้ลูกไปหาปลาก็แม่นครับพ่อ
เออไปหาปลาปลาไป
หาปลา ได้มาคือปลาคอใหญ่ ทิศสิปน สิแกงหรือยำก็ได้
ปลาคอนเด้อวะ
หัวกับไส้จงไว้ให้พ่อเด้อ ได้เลยพ่อ ขอกัน
มาเด้อพ่อกินข้าวเด้อแล้วแล้ว
ย่างเก่าย่างเก่า
เป็นหยังล่ะย่างเก่า
หัวกับใส่นั่นละ
เออ ย่างเก่า หัวกับใส่บ่ลืมจื่อได้อยู่
หัวมัน ใส่มัน หัวมัน นี่ใส่มัน หัวกับใส่คือเก่าแล้วพอ
ที่ทิพย์อยู่หันจี
หันละ
โอ้ยป่านาแหลม ป่านาแหลมเฮ็ดกูแล้วบาดนี้
นิทานตลกเฮฮาแล้วคันกันมายายตายาปู พ่อเฒ่าลูกเคยน่าดูอยากสิหูดูนิทานก่อนนอนดูแล วหากไม่ถูกใจต้องขออภัยท่านไว้สาก่อน
มูที่เจ้าว่าขี้ข้านไปนี่บ่ให้มันเอาลูกสาวเลย ให้มันป่าอีนางอยู่เดียวนี่ขี้ข้านมานี่ มันได้หลายแล้วมาเอาเด้อไปปลูกเด้อบักจิตเอ้ย มึงจะโสยนั่นมาเอาเถอะ
โอ้ยสิฟ้าวไปยังพอ สาปลูกมันซื่อๆนอนอยู่กันแล้วตัวเดี๋ยวนี้ เป็นลำเลียมไล่แถวเดี๋ยวนี้ โอ้ยสามันหน่อยๆนึงเว้ย เอา พอเก็บเดี๋ยวลูกสิเป็นผู้ปลูกดอก
เอาเดี๋ยวพอที่เก็บใส่เอาไปปลูกเด้อบักจิตเอ้ยมึงอ่ะ มึงเอาไปปลูกเด้อโอ
ว่าถ้าพอเก็บ้ใส่ เอา พอเป็นผู้ใหญ่เด้อลูกสิเป็นผู้ ก้นดอกบาดนี่
เอาจังซั่นก็ได้คิดเอ้ยเอาได้เอา
เอาถือเอาถือเอาพอ
มันคนเด้อ
เอาลูกสิเป็นผู้ก้น
ชิดเอ้ยมึงแกควายใช่ชิดเอ้ยมึงยันดินเจ็บจีแล้วนี่
กันพ่อว่าลูกเห็ดคอยมาเห็ดบังกะดู
โอ้ยโอ้ย
เอาลูกสิปลูกดอกเอา
เอาจันเอา
พอเห็ด
โอ้มันเขาต้องเอ็นจังเสียพูดอ่ะ
บัง โอ้ยเห็ดจังซั่นที่พ่อกัน
โอ้พูดอ่ะ มันจังซี่แล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้วกันนั่นพ่อมาปลูกมัน
เอา
เดี๋ยวลูกสิเป็นผู้ถมให้
เอา ว่าย เอากระสันมึงเอ็ดไปเดี๋ยวพอที่เป็นบุนั่นไอ้มึงเอ็ดกูก็ยังกูเอ็ดหญ้าบักคิดเอ้ย มึงเอ็ดว่าเป็นดิมึงยันแต่ ดินเจ็บแท้ โอ้ยเจ็บไปเก็บเห็ดเพียงไปเดี๋ยวพอปลูกดอกไป
เฮ้ยไปเก็บเห็ดเฟี้ยงไงพ่อ
มาเก็บมา
ลูกบ่รู้จักดีว่าเห็ดเฟี้ยงมันเป็นยังไงเนี่ย
แกง มาบอกพอพาไปบอกเห็ดเพียง
ไปเก็บเห็ดแท้พ่อ
เก็บเห็ดมา
เห็ดสายมันสิมาเกิดยามนี้พ่อดูนี่
นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง
โอ้ยดอกเดียวนึงสิเอาเห็ดหนังดูนี่
นี่ โอ้ยเพียงจะบ่เอารถเพียงอ่ะมึงคนบ่เอากูจะเอา
เอารถพ่อน่ะ
กูจะเอา มาพี่โอ้ยนี่อีกดอกหนึ่งใช่ได้เนี่ย
โอ้ยมันมาดอกน้อยแท้สิเอาไปที่มันสิแกงยิ้มนี่สิพ่อดูนี่
โอ้ยแกงยิ้มตัวมาเอาไม่เอาอ่ะ
โอ้ยดอกน้อยดอกน้อยบ่เอาดอกบ่เอาดอกโอ้ย
มา เอากันบ่เอากูจะเอา
พอคือเก็บหลายแล้วบ่พอแกงแล้วติพ่อ
แกงโอ้ยมันได้หลายแล้วไป เป็นจะได้กินบ่น้อที่ได้ดังไฟนี่คือเป็นพ่อปานนี่น้อมันจะได้อยู่ได้กินบ่แนวนี้แม่
ใจเย็นๆขึ้นน้ำลวกไก่พอได้กินแท้ใจเย็นๆ
ดังขึ้นแห้งๆเลยที่ได้เอาไฟพื้นใส่หลายที่มันได้กินไม่ไหว
อย่าพอใจห้อนปะนั่น
มันอยากกินเขา
มันถือฝนมันถือฝนพอ มันดังยาก โอ้ยคือติดยากกันเนาะไฟถือฝนเป็น ฟืนถือฝนนี่แม่
โอ้ยพ่อเช็ดเอ้ยพ่ออยากนอนแล้วเด้เช็ด
เออไปนอนรถถ่ารถพ่อเดี๋ยวลูกแกงสุกลูกสิเอิ้นนัก
พ่ออยากนอนบ่จะนอนก่อน
โอ้ยคักปานนี้ซิมมึงกันเด้อพ่อเด้อ โอ้ยเป็นตาแซ่บแต่ว่า เดี๋ยว ขอให้กินก้อนพ่อเฒ่ากันนะ มันกินหอมเป็นตาแซ่บแต่เนาะเนาะเนาะ เสร็จโอ้มันจะกินได้บ่หอนปานนี้ หอนดีคักเลยวะ แซ่บก็แซ่บหอมก็หอมเว้ย พ่อเฒ่านี่นอนอยู่นั่นละ จัดหมดก้อนพ่อเฒ่าเลยวะ มาแซ่บกับแกงเห็ดนี่แหม กินน้ำไหนก็แซ่บน้ำนั้นอยู่แกงเห็ดเนี่ย คักคักคัก
แล้วไปที่ได้แกงเห็ด
วะ โอ้ย ลูกก็กินหมดแล้วแหล้วพอนอนหลับแม่
ว้ายเอา
เดี๋ยวตาน้ำมันละพอเอา ซิมเบิ้ง เฮ้ยพอมันก็เป็นสีปุ่นๆท้องจังซี่วะ โอ้ย มันเห็ดอหย่างน้อเห็ดอหย่างน้อนี่น้อ โอ้ยลูกคือเป็นวินๆพอ
ว้ายว้ายแล้ว
คือที่หากเดี๋ยววะโอ้ย
มันถือเห็ดเบี้ยสิเห็ดแล้วมันถือเห็ดเบี้ยสิเห็ดเพียงเบี้ยตัวแนวนี่ พออีเด้อพอไปบอกจบกันเด้อท้าอยู่นี่เด้อ
โอ้ยอย่าไปโดนนะพออย่าไปโดนนะ
ปอเจ็ดไปขึ้นมา
โอ้ยบ่เป็นตลอดละพอบ่เป็นตลอด
ลุกขึ้นมา ขึ้นมาจิได้ขึ้นมาไปพอไปคนหน่อยจิได้ไป
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว โอ้ย
กูบอกแล้วกูบอกว่าอย่ามันเห็ดเบี้ย เบี้ยออกหมดมันแล้วเบี้ยคนตัวนี้มา เอาเจ็ดลงมานอนเจ็ดมาเจ็ดเอ้ย
นอนติพอนอนติ
มาเลยมาเลยแล้วมา
โอ้ยวิธีโบราณเป็นจังซี่ติพอ
เอาลงมาเลย เร็ว
แก้เสียติพอ
แก้ออกพวกแก้ออก
โอ้ยแก้ก็แก้ โอ้ยคือเฮ็ดจังซี่พอ วิธีใหม่ตินี่
โอ้ยวิธีใหม่
วิธีโบราณติ
ที่โบราณโบราณ นี่แล้ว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 เดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็เศร้าคิดเอ้ยเดี๋ยวก็เศร้าเด้อ
โอ้ยมันเศร้าแน่พอวิ ลูกวินแล้วหายไปเทั้งหากเทั้งนั่นโอ้ย
โอ้นี่แหละที่ได้แนวโบราณแนวเพิ่นว่าคันกินเห็ดกินเห็ดขันเบี้ยเห็ดก็ต้องฝังจังซี่ล่ะทิดเอ้ยมันจังเศร้าเพราะว่าให้ดินดูดพิษออก
พอกี่เห็บพอ พอพอพอกี่เห็บพอกี่เห็บ กี่เห็บพอ โอ้ย โอ้ยว่าตายย้อนกินเห็ดเสียดอกสิตายย้อนขี้เข็บ นี่ละพี่น้อง ก่อนสิกินเห็ดนี่ให้พยายามพิจารณาเรียกเบิ่งแหน่ ยามไปเก็บนำป่านำโคกกัน นำทงไห่ทงหน้านี่ต้องเบิ่งซะก่อน หากสงสัย ว่าเห็ดกินได้หรือบ่ได้ ก่อนสิเอามาเฮ็ดกินนี่ ต้องเอาไปคั่นใส่ข้าวเหนียวก่อน ถ้ามันออกเป็นสีม่วง มันเป็นเห็ดกินบ่ได้ คันหลงกินไปแล้วให้ได้ใส่วิธีนี้นะ ของพ่อใหญ่นี่
เออ
เอาลูกเขยฝังใส่ดินให้เหลือแตะคอ ให้มันดูดพิษออก เหลือ ไปหาหมอ
จังที่ละเด้อพี่น้อง การไปเก็บเห็ดต้องเบิ่งเห็ดมันละเอียดละออดีๆแน่ การเป็นเห็ดเบี้ยนี่ มันสิเป็นเบี้ยคันสิเบี้ยนี่มันต้องเฮ็ดแบบนี้แบบคือยังพ่อเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้พ่อเฮ็ดให้ลูกเขยนี่บาดนี้มันกะช่วงเช้าแล้ว จังที่ละนิทานของเรื่องนี้มันก็มีบทบาทแค่นี้ละ
เอ้าพ่อ นิทานเรื่องนี้ได้มาแต่ไส
ปู่ของพ่อนี่ว่าให้ฟังปู่ของพ่อว่าคันไม่ได้กินเห็ดเบี้ยก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ เป็นไรชิดใครแน่ไปชิดเบี้ยเห็ดอ่ะ
ให้แล้วแน่แล้วพ่อเศร้าแล้วส่งหายแล้วหากกะเศร้าหากแล้วป้ามาเมียบ้านเถอะพ่อ
ไปก็ไปตัวมันค่ำแล้วไป